สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกสุดทนแม่พาผู้ป่วยติดเตียงมาดูแลหวังเงิน 8,000 สุดท้ายเอาข้าวบูดให้กินทำร้ายเป็นโพสต์ที่สาวคนหนึ่งได้โพสต์เพื่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดก็ได้หลังจากแม่ของเธอรับผู้ป่วยมาดูแลแต่ดูแลไม่ได้กลายเป็นเรื่องสะเทือนใจและเป็นปัญหาครอบครัวโพสต์ดังกล่าวได้รับการแชร์จากสมาชิก Facebook รายหนึ่งได้เผยให้เห็นภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างสกปรกแม้ว่าจะมีผู้ป่วยอยู่ในบริเวณนั้นก็ตามโพสต์ดังกล่าวระบุว่าไม่ทนอีกต่อไปแล้วใครพูดไม่ฟังคือแม่ของเจ้าของโพสต์เอาผู้ป่วยติดเตียงที่เป็นลูกพี่ลูกน้องมาไว้ที่บ้านเพราะอยากได้เงินจากทางญาติญาติเดือนละ 8,000 บาทแต่ลับหลังคือตีเขาตบกระบาลบ้างอะไรบ้างเอาข้าวบูดให้เขากินทุกวันพอขี้แตกก็ด่าก็ว่ามีคนเห็นจนเอื้อมแต่ช่วยอะไรไม่ได้มีหน่วยงานไหนช่วยประสานให้ญาติมารับทีเถอะสงสารเขาพิการครึ่งซีกแต่พยายามฆ่าตัวตาย2 ครั้งแล้วกูเองก็จะประสาทแดกแล้วทั้งญาติญาติก็ทิ้งส่งทิ้งขว้างไม่สนใจใยดีทั้งที่รู้เรื่องโพสต์นี้กูขอประจานไม่มีความเป็นคนเลยโดยชาวเน็ตที่พบเรื่องดังกล่าวต่างเข้ามาให้คำแนะนำและทิ้งเบอร์โทรศัพท์พม.เพื่อให้ติดต่อไปก่อนเบื้องต้นให้เข้าไปช่วยเหลือซึ่งคอมเมนต์ยังระบุว่าขอบคุณผู้โพสต์ที่ไม่เห็นกับความเป็นแม่ลูกและพยายามหาทางที่จะช่วยเหลือคนป่วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ